สวัสดีครับวันนี้ปู่ขอเล่าเราอยู่กันที่
บ้าน
จังหวัดอ่างทองนะครับอ่าบ้านบางตะแพนหมู่หนึ่งนะคลองวัวถามว่าวันนี้ผมมาทำไมก็จริง
บ้านบางตาแผ่นหมู่หนึ่ง
ๆ แล้ว วันนี้ผมผมโชคดีเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีกระทรวงทรัพย์คือท่านวราวุฒิศิลปอาชา เห็นความสำคัญของงานผักตบชวา วันนี้พอพอท่านสั่งออเดอร์ที่บ้านผมแล้วผมผม ก็รู้สึกปิติและดีใจแล้วผมก็เลยพยายามค้นหาว่างานผักตบชวาเนี่ย ในประเทศไทยเนี่ยมันมีที่ไหนบ้าง เฮ้ยผมก็ก็ได้ได้รับข้อมูลมาว่ามันมีชัยนาทมันมีอ่างทองมันมีอยุธยาผมก็พยายามไปศึกษาไปดูทุกที่วันนี้ผมโชคดีที่ได้มาพบกับคุณป้าปราณีซึ่งเป็นจริงๆแล้วคุณป้าปราณีเนี่ยเมื่อก่อนนี้คุณป้าเป็นประธาน
ประธานเครือข่ายโอท็อปจังหวัดอ่างทอง
นี่ นี่ครับที่ที่ศูนย์รวมใหญ่ที่สุดของอ่างทองก็คือคุณป้าปราณีเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมาหาคุณป้าปราณีจริงๆแล้วเราอยากจะบอกคุณป้าด้วยว่าวันนี้ท่านรัฐมนตรีเห็นความ เล็งเห็นถึงความสำคัญของผักตบชวาแล้วแล้ววันนี้ท่านพร้อมให้การสนับสนุนเพราะฉะนั้นเรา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 คนหนึ่งที่ที่ก้าวเข้ามาเกี่ยวกับงานผักตบชวาเราก็เลยดีใจแล้วก็อยากมาบอกต่อและข้อสำคัญผมก็อยากจะมาเรียนรู้มาศึกษาถึงวิธีการถึง ประสบการณ์ที่คุณป้าปานี สั่งสมมาวันนี้เราก็เลยมีโอกาสได้มาคุยกับคุณป้าปานีคุณป้าครับมีอะไรอยากจะแนะนำเกี่ยวกับงานผักตบชวาให้พวกเรา
ค่ะ
ครับ
ผักตบชวานะคะรัฐบาลเสียเงินงบประมาณกับการกำจัดเยอะแยะมาก
ครับ
คุณก็ถ้าว่ารัฐบาลเอามาให้ตามกลุ่มเนี่ยอย่างคุณเนี่ยสนใจมากเอากลุ่มมาเอาเงินงบมาให้คุณซะ
ครับ ครับ
งบประมาณที่กำจัดผักตบเอามาให้คุณมาแล้วกำจัดผักตบขึ้นมาเนี่ยเรายังได้ประโยชน์ที่ว่าลดปริมาณผักตบนะคะโดยเอามาให้อย่างกลุ่มอย่างคุณเนี่ยท่านเป็นนายกใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
ใช่นะท่านนั้นท่านมาสามารถต่อนายกได้ทั้งจังหวัดสุพรรณบุรีหรืออ่างทองท่านก็เป็นเอางบที่เขากำจัดผักตบชวาเนี่ยมาให้คุณมาทำนี่ซะเก็บผักตบชวาตากแห้ง
ครับ
แล้วก็เอามาขายเอามากองรวมกันที่เนี่ยแล้วก็ผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนี่เห็นไหมตะกร้ากระเป๋ากระเป๋าหิ้วอย่างเงี้ยเห็นไหมคะเยอะแยะที่เราทำเนี่ยย้อมสีก็ได้ไม่ย้อมก็ได้เพราะป้าทำมาสามสิบกว่าปีแล้ว
จริงๆแล้วเขาว่ากลุ่มอ่างทองเป็นกลุ่มที่ใหญ่มากเลยนะครับคุณป้า
มันมีหลายกลุ่มรวมกันเป็นเครือข่ายเครือข่ายผักตบชวาค่ะ
ครับเป็นเครือข่าย คุณป้าบอกว่าวันนี้ถ้าอยากให้มันเข้มแข็งและแข็งแรงเราต้องสร้างเครือข่ายเราจะไปอิจฉากันเราจะไปชิงเด่นชิงดีชิงเด่นกันวันนี้กลุ่มผักตบชวาเราต้องมารวมตัวกันอย่างวันหนึ่งผมผมก็เลยมีมีแนวคิดว่าเดี๋ยววันหนึ่งเนี่ย
ใช่
น่าจะเป็นสักถ้าถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดช่วงฤดูหนาวหน้าหนาวก็คือสี่ห้าเดือนข้างหน้าที่บ้านดินสอเราจะจัดงาน
ค่ะ
เปิดงานเปิดตัวบ้านดินสอแล้วก็ เราจะเรียนเชิญกลุ่มคุณป้าไม่ว่าจะเป็น ป้าจรวยพรป้าติงป้าเพ็ญศรีแล้วก็ป้าปานีกลุ่มพวกนี้เราจะนำไป รวมตัวกันที่บ้านดินสอเพื่อ
ใช่ค่ะ เพื่อให้คนรู้จักว่าเออเราเนี่ยทำผักตบชวามันมีประโยชน์อะไรมันสามารถสร้างรายได้ให้คนในชุมชนได้สร้างอาชีพแต่เมื่อก่อนป้าเลยคิดอะไรไม่คิดเรื่องการรวมกลุ่มด้วยซ้ำ
นี่ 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 ครับ
เรามีนาเรามีสวนเยอะสวนหลายสิบไร่แต่เรานึกเวลาพัฒนาชุมชนมาตั้งกลุ่มเนี่ยตั้งทำไมว่าเราอยู่ได้แต่เราลืมเพื่อนไงนึกออกไหมเราลืมเพื่อนไอพี่น้องข้างเราเนี่ยมันไม่มีอาชีพอะไรกันเลยเพราะฉะนั้นพอเราตั้งกลุ่มแล้วเราก็มาสอนเพื่อนพอตั้งกลุ่มมันจะเข้มแข็งนึกออกไหมเพราะ
ครับ เออ เออ ครับ เออ อืม ครับใช่
ปู่ย่าตายายเราสอนอะไม้อันเดียวมันหักง่ายพอรวมกันแล้วมันหักไม่ได้
นี่ โอ้ยผมขนลุกเลยคุณป้าครับ
มันสามารถช่วยเหลือเกื้อกูลเพื่อนได้
ไอ้เรื่องราวพวกนี้เราเรียนตั้งแต่เด็กประถมและการ
ใช่ แต่เราไม่ได้นำมาใช้นึกออกไหมท่านนายก
ใช่แต่เราไม่ได้นำมาใช้ใช่ครับ
ท่านนายกคิดไหมพอน้ำท่วมทีรอแต่ถุงยังชีพคนสมัยโบราณเขาไม่ได้รอจริงไหมคะมีนาเมษาเกียมผ่าพื้นเผาถ่านไปแล้วสีข้าวซ้อมข้าวเตรียมไว้หน้าน้ำ
ครับ เออ ครับ
พอหน้าน้ำมาเนี่ยผักกับปลามันมาแล้วปกติปลาร้าเราทำไว้กินเอง
ครับ
ถ่านฟืนมีเองข้าวสารเรามีเขาไม่เขาขอไหมคนโบราณเขาขอขอถุงยังชีพไหมตอนเนี้ยท่านนายน้อยดังนายกอีกนะ
เออ ไม่มี
ฉันนี่ขนาดไม่ค่อยชอบกับนายกฉันยังต้องแก้ตัวแทนเขาเลย
เออ
นายกโง่ไม่ไปหาไม่ให้กิน
เออ
เนี่ยฉันมีสวัสดิการเนี่ยเธอทำกลุ่มหลายๆปีนะสามสิบกว่าปีที่ทำมาเนี่ยกลุ่มสวัสดิการเราเนี่ยพอน้ำท่วมปุ๊บเรายังไม่ต้องรอใครสามารถ
เออ อ่า ป้า
นำจากถุงยังชีพให้ได้เลย
ป้าป้ากำลังจะบอกว่าวันนี้ทุกคนลืมเรื่องช่วยเหลือตัวเอง
ใช่ ใช่ลืมพึ่งพาตัวเอง
คิดแต่จะให้คนอื่นมาช่วยเรา
ใช่เอ้า
เออ
นายกเป็นนักการเมืองก็ฝากหน่อยนักการเมืองชอบเอาใจชาวบ้าน
ครับ
ป้าทำบ้านพอเพียงเนี่ยป้าทำภาคประชาชนเนี่ยของพอชเนี่ย
ครับ
ป้าไม่รอเอาผู้เดือดร้อนมาพอนักการเมืองจะกลัวทำไม่ได้เดี๋ยวชาวบ้านด่า
เออ เออ
ฝากท่านนายกหน่อยนะคะเป็นนักการเมืองอย่าตามใจชาวบ้านนะเอาอกเอาใจเขานะ
<laughs> เออ เออ
เงินก็จะเอาเขาแต่อยากได้นักการเมืองดีคุณจะไปเอาเงินเขาทำไมล่ะจริงไหมคะ
เออ ครับ เออ
คุณอยากได้นักการเมืองดีคุณต้องส่งเสริมนายกคนนี้เอาเป็นนายคนดีอย่างเงี้ยคนนี้คิดสร้างสรรค์ใช่ไหมคะ
ครับ
พอคุณทำเรื่องนี้ใหญ่มา ชาวบ้านก็มีรายได้อย่างน้อยเก็บผักตบชวาตากแห้งขาย
ครับ
มาเป็นคนสานถ้ากล่องเล็กๆเนี่ยป้ายินดีสานสอนทุกจังหวัดเลยนะป้าไปทั้งประเทศด้วย
นี่ นี่นะครับ
ไปสอนมาทั่วเลยไม่ได้คิดว่าเป็นคู่แข่งต้องวิทย์เขาเป็นเครือข่ายนายกคิดถูกที่มาตามกลุ่มเล็กๆอย่างพวกป้าเนี่ยนายกงานใหญ่ป้าเข้าใจว่าใจใหญ่ทำงานใหญ่แต่พวกป้าเริ่มจากเล็กๆมาแล้วก็สามารถเชื่อมโยงกันได้ไหมได้
ได้
นายกได้ออเดอร์มานายกอาจจะคว้างเรื่องตลาด
ครับ ใช่ครับเออเออ
มาช่วยกลุ่มเล็กๆได้
นี่นี่นี่คือสิ่งที่ผมคิดเลยคุณป้าวันหนึ่งถ้าเราได้ออเดอร์ที่เราไม่มีความถนัดเนี่ยเฮ้ยแต่ป้าปานีถนัดเฮ้ย
ใช่ ใช่ เออป้าติ่งตานะ
ป้าถิ่งถนัด
คนโน้นถนัดคนนี้ถนัดค่ะ
เออใช่ วันนี้ผมก็เลยลงมาดูทุกพื้นที่ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย จริง ๆ แล้วก็มีความแตกต่างของชิ้นงานไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
เออก็มีความถนัดความแตกต่างไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นมนต์เสน่ห์ของผักตบชวาเนี่ยมันมีมากกว่าที่เราคิดมากมายมหาศาลเลยนะครับเออ
สิ่งสิ่งที่สำคัญของกลุ่มคือต้องซื่อสัตย์
ครับ
กับลูกค้าซื่อสัตย์กับตัวเองซื่อสัตย์กับสมาชิกป้าอยู่ได้ทุกวันเนี่ยเพราะป้าเป็นประธานกลุ่มแต่ป้าไม่เคยเก็บเงินกลุ่ม
ครับ
มันจะมีเห็นนั้นยิกเก่งเห็นยิกนี่ซื่อสัตย์
เยี่ยม ครับ
เหยียบจดยังไงก็ได้ คณะกรรมการต้องเสียสละรู้จักซื่อสัตย์รู้จักเกื้อกูลกันรู้จักให้กันด้วยให้อะไรไม่ได้ก็ให้อภัยให้กำลังใจกันให้โอกาสกันอย่างนายกมาเนี่ย
โหเยี่ยมมาก
จริงนะคะ
เยี่ยมมากครับคุณป้า
นายก
ครับ
ฉันก็ฝากนายกดีใจจังที่นักการเมืองมาเนี่ยปกติไม่ค่อยมีนักการเมืองที่จะมาอยากทำไอ้เรื่องเล็กๆอย่างเงี้ย
ผม
เห็นคุณค่าของผักตบชวาเนี่ยที่มัน เป็นสวะลอยน้ำที่มันฝังทางน้ำเรามันเป็นมันเป็นภาระกับเรานะคะจะต้องเก็บมาทุกปีเป็นชาวนาฉันเป็นผู้หญิงหมดไง
มันเป็น <laughs> ผมเนี่ยโดนด่าเรื่องผักตบมาเยอะครับ <laughs> ครับ
ใช่ นายกนายกทำเรื่องนี้ถูกแล้ว อย่างน้อยรัฐบาลได้เห็นถ้าเราทำกันเข้มแข็งจริงอยู่คนข้างล่างนะไม่ต้องโทษรัฐ
ครับ
โทษเรานี่แหละถ้าเราเข้มแข็งจริงเราทำให้เห็นเขาเห็นว่ามันสามารถช่วยเราได้จริงเนี่ยรัฐบาลเขาก็อยากช่วย
นี่นี่ นี่คือสิ่งที่ผมพูดเสมอมาเหมือนที่คุณป้าพูดวันนี้
ใช่ อ่า
วันนี้คุณช่วยเหลือตัวคุณเองหรือยังคุณทำให้มันเต็มที่ก่อน
ใช่ ใช่
แล้วเดี๋ยวผู้ใหญ่ท่านมองเห็นเองอย่างวันที่ผมสร้างสุ่มปลายักษ์ผมโคตรน้อยใจมาเป็นเวลาสองสามปีว่า
ใช่ โอ้ยอย่าไปน้อยใจมันนายกมาทำมาสามสิบปีแล้ว
ทำมาไม่มีใครเห็น
ไม่เห็นก็ช่าง
<laughs> แต่พอวันที่สุ่มปลายักษ์โค่นผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งจังหวัดมาช่วยเรามาโอ้โห
อ่าเห็นไหมล่ะเห็นไหมคะเนี่ยภูมิใจหรือยัง
รวมถึงท่านรัฐมนตรี
ให้อะไรไม่ได้ก็ให้อภัยเขาซะเขายังไม่เห็น
คุณคุณ คุณป้ารู้ไหมไอ้พลังทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในวันนี้เพราะผู้หลักผู้ใหญ่มองเห็นสิ่งที่เราทำมัน่ทำให้เราเฮ้ยเฮ้ยมันมันมันเป็นเรื่องราวที่
ใช โชคดีที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาก็มองเห็นเราเองเราทำไปเรื่อยๆอย่าเพิ่งไปเรียกร้อง
ครับครับ ครับ ครับนี่แหละนี่แหละนี่คือสิ่ง
ไอ้มันไม่อย่าไปเรียกร้องเขา
นี่ฟังไว้เลยครับฟังไว้เลยครับ
อ่าเราต้องพึ่งพาตัวเองได้ก่อนแล้วมีการเนี่ย
เออครับ
ป้าจะสอนสมาชิกกลุ่มป้าเสมอ
เออ เออ
ฝากไว้ทุกเดือนเดือนละร้อยสองร้อยไว้ป้องกันหนี้นอกระบบทำบัญชีครัวเรือนด้วย
คุณป้า คุณป้า คุณป้าคนส่วนใหญ่จะบอกพอจะลงมือทำเฮ้ยไม่มีนี่มาให้เราเฮ้ยมัน
อ่าอ่า อ่าใช่ได้มันใช่เหรอ
คุณคุณเอาปัญหามาพูดเนี่ยคุณไม่มีทางได้ทำเลยผมบอกได้เลย
ไม่ใช่ไม่ใช่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองให้ได้ก่อนอยู่เนี้ยถามว่าเราพร้อมไหมคนโบราณเขาไม่อยู่ได้ทำไมไม่ตายล่ะ
ครับ ครับ เออ
เห็นไหมน้ำท่วมโครมเขาก็ยังมีเขาแล้วมีน้ำเนี่ยเขาเตรียมตัวไว้แล้วแต่พวกเราเตรียมตัวกันไหมไม่
ครับ ครับ ผมผมก็ยังดีใจที่ว่าวันนี้ท่านรัฐมนตรีโดยเฉพาะคุณท็อปเนี่ย
อ่าเนี่ยหนักเข้าคนเขาก็เห็นเห็นไหม
ท่านมองการไกลท่านมองการไกลแล้วแล้วท่านท่านมองออกว่านี่แหละคือการช่วยเหลือชาวบ้านในในยามวิกฤตที่มัน
ใช่ ก็กลุ่มป้า
มันไม่มีต้นทุนป้า
กลุ่มป้าช่วยได้เพราะมัน
ครับ
ขึ้นเล็กเนี่ยป้ากลุ่มเนี่ยบันแหยี่สิบคน
ครับ
จำปาลอยี่สิบคนเนี่ยมารวมตอนนี้ป้าทาสร้างเครือข่ายเยอะแยะแล้วอำเภออื่นๆอีกนะ
จริงๆ
แล้วส่งแล้วก็ส่งมารวมที่กลุ่มป้าเนี่ย
จริงๆแล้วผมจะบอกว่าผมเนี่ยเพิ่งกระจี๊ดเดียวเพราะผมเพิ่งเริ่มแต่ผม
แต่เธอ คิดใหญ่แล้ว
แต่ผมหาเครือข่ายไง
ได้เนี่ย
ผมหาเครือข่าย
มันเริ่มต้นดีมันก็ดีคุณอ่ะ
คือว่าเดี๋ยวคุณสั่งอะไรมาผมทำได้หมดเลยเพราะผมมีเครือข่ายผมมีป้าปานี
ใช่ มีเครือข่ายที่เขาผลิตแล้วอ่า
ผมมีแล้วคุณสั่งออเดอร์ผมมาได้เลยอ่าผ่มสามารถหาให้คุณได้หมดเพราะเพราะผมมีเครือข่าย
ใช ใช่ ป้าก็ดีใจที่ที่นักการเมืองเห็นนักการเมืองอย่างน้อย
นี่ครับ ครับ
ระดับนักการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ย
ครับ
เห็นคุณค่าของเราเนี่ยดีใจมากขอบคุณนะคะนายกขอบคุณมากเลย
<laughs> ครับครับคุณป้า
ที่ที่นายกเห็นความสำคัญของตรงนี้
ครับ
แล้วมันช่วยคนได้จริงๆเดือนละสามพันห้าพันเนี่ยเขาต้องได้แล้ว
ครับ
ขนาดที่เขาทำสวนทำนาได้นะ
ครับ
ผลิตเนี่ยสารมาเหอะเนี่ย ไม่ไม่ได้หยุดไม่ได้หลับแน่นอนกันซะอีก
ครับ
ชุดใหญ่ๆเนี่ยรับไม่ได้เลยที่หลังได้เอาเบอร์นายกไปอ๋อสั่งโครงที่อ่างทองนี่เองอืมนะ
อ่าใช่ผมก็สั่งโกงที่อ่างทองคือวันนี้มันเราเราผมมองว่า การที่เราเรารวมกลุ่มเราเรามีพันธมิตรนี่เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
ใช่ดีมาก แล้วอย่าไปอิจฉากันนะคะ
ครับ
ที่ป้าคิดน่ะไม่คิดเลยว่าใครจะเป็นคู่แข่งป้า
ครับ
คิดว่าเขาเป็นเครือข่ายวันข้างหน้าที่ไปสอนสอนกันไว้ใครมีเทคนิคอะไรเนี่ยอำเภอวิเศษมาสอน
ถูก วันที่เรามารวมกันเนี่ยเราก็จะได้ไอเดียใหม่ๆเราก็จะได้วิธีคิดใหม่ๆเราก็จะได้เพื่อนร่วมงานที่เฮ้ยไอไอไองานชิ้นนี้เราไปต่อไม่ได้
ใช่ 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 ใช่
แต่เพื่อนเราอาจจะรู้ก็ได้เพื่อนเราอาจจะเป็นกุญแจสำคัญเออ
ใช่ เพราะ พวกฉันนี่มันคนระดับล่างนายกนี่ขึ้นมาอีกหน่อยแต่มามองเห็นไงมองเห็นว่าคนระดับเราเนี่ยเออมันก็มีรายได้ได้จากวิธีคิดของคนข้างล่างนึกออกไหมคะฝากนายกด้วยเพราะนายกนี่ใกล้ชิดกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะฉันก็ฝากท่านนายกด้วยถึงจะต่างจังหวัดเออ
อืมอืม อืม ครับ ครับ ครับ
แนวคิดเราใกล้เคียงกันคือเราเราต้องมีใจให้กัน
วัน วันนี้ผมจะบอกว่าเราเราไม่ได้แบ่งแยกว่าจังหวัดนี้เป็นจังหวัดนี้แต่วันนี้เราเราคือคนที่หาเช้ากินค่ำด้วยกัน
ใช่ เอา
วันนี้เราจะทำไงให้เพื่อนที่อยู่รอบตัวเรามีรายได้ดี
นั่นแหละมีมีมีรายได้มีอาชีพมีรายได้พอที่จะอยู่ได้
ถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับครับ
ท่านท่านผู้ว่าท่านหนึ่งท่านบอกว่าเพื่อประวินนี่ท่านเป็นรองปลัดกระทรวง
ครับ
ท่านบอกป้าปณีไม่เป็นประธานเครือข่ายโอท็อปเสร็จแล้วไปทำด้านสังคมป้าทำเรื่องยาเสพติดเยอะไงป้าได้ได้โล่ระหว่างระดับประเทศเลยเห็นไหมโล่ข้างในอ่ะ
ครับ ว้าวสุดยอดครับ
ไปดูโล่ป้าสองสามตู้เข้าไปเห็นยัง
ว้าวผมเห็นแล้วครับเต็มไปหมดเลยเต็มเลย
นั่นแหละ แน่ท่านว่าบอกท่านคะเรามีอาชีพเรามีรายได้ เรื่องอาชีพในเด็กๆแล้วฉันถือว่าฉันสร้างเครือข่ายไว้หมดแล้วคนรุ่นหลังก็ตามแล้วกลุ่มฉันไม่ห่วงเลยเพราะมีคนรุ่นสองรุ่นสามมาแล้ว
ครับ
แต่ถ้าลูกหลานเราติดยาหมดเนี่ยเราอยู่ได้ไหมท่านบอกเออพี่ก็คิดเออพี่ก็คิดถูกของพี่ท่านหาว่าฉันไม่เป็นประธานเครือข่ายโอท็อปรุ่นหลังมันลบกันไง
อ่า อ่า ป้าครับและท้ายนี้ป้าอยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆของเราในกลุ่มผักตบชวาบ้างที่จะมีงานนี้ขึ้นมา
ก็ฝากเพื่อนๆนะคะเวลามีงานอะไรนี่เหมือนรัฐจัดเนี่ยเราจะพุ่งที่ไปเมืองทองอย่างเดียวเลยใครจัดที่ไหนเราไปช่วยเพื่อนเราแจกน้ำบัตรแจกโบชัวของเราเตรียมไปให้พร้อมนะคะ
นี่ ครับ ครับ
เวลาเวลาท่านสมมติท่านนายกเชิญมาเนี่ยเราไปแจกน้ำบัตรแจกโบชัวเราจะได้ตลาดจากตรงนั้นนะคะ
นี่นะครับ
ป้าสามสิบกว่าปีที่ป้าทำป้าใช้อย่างนี้
นี่นะครับ
แล้วไปงานไหนงานสามวันห้าวันอย่าไปหยุดขายไม่ดีกูกลับบ้านเลยไม่ใช่คุณต้องอยู่ให้งานเขาจบ
อ่า นี่
เพราะเขาเสียงานจริงไหมคะ
นี่ ครับครับ
ยังไงว่าเราตกลงใจไปแล้วเนี่ยจะได้หรือเสีย
ครับ ครับ
ต้องใจฟ้างหน่อย
นี่นะครับนี่คือสิ่งที่ป้าปานีพูดมาถ้าทุกท่าน ฟังและคิดตามตั้งแต่ต้นคุณป้ามีวิธีคิดแนวคิดอะไรที่เฮ้ยคนสมัยใหม่อย่างอายหรือผมผมฟังวิธีคิดคุณป้าแล้วสุดยอดมากวันนี้ผมก็เลยอยากจะฝากไว้ว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดพวกเราเนี่ยมีความรักใคร่แล้วก็มีรู้จักเสียสละแล้วก็รู้จัก
ใช่ ค่ะ
รู้จักการให้
ให้ให้อะไรไม่ให้กำลังใจกัน
คุณ ถูกต้องครับ
ให้กำลังใจเย็ดตัวเองนี่ฉันให้กำลังใจนายกนายกอ่ะถ้าเป็นเนี่ยเที่ยวหน้าขอให้นายกให้กำลังใจตัวเอง
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ใครว่ายังไงก็ไม่สนใจอ่ะ
ครับ
ใครชอบใครชังช่างเขาใครด่าใครบ่นทนเอาใจเราสำคัญเท่านั้นพอเรารู้ตัวแล้วว่าเราทำอะไรอยู่ขอบคุณมากนะคะที่มีนักการเมืองอย่างนายกที่มาทำให้คนข้างล่างเนี่ยมีกำลังใจขึ้นมาอีกนิดนึงอย่างน้อยคนระดับนี้เห็นแล้วเนี่ย
คุณป้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะมองว่าผมนี่มาหาเสียงหรือเปล่า
ไม่ใช่หาเสียงได้ไงแค่ ข้ามตำบลยังไม่ได้นี่ข้ามจังหวัดเลย แหม
เพราะนั้นเดี๋ยว
ถูกใจนานๆจะมีกันนึกสักทีรุ่นนี้
เพราะนั้นเดี๋ยวทุกท่านที่ติดตามนะครับ ท่านต้องติดตามตอนต่อไปเลยว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรื่องราวผักตบชวาจะเป็นเช่นไร วันนี้คนทั้งประเทศต้องรู้จักผักตบชวามากขึ้น
ใช่ค่ะ ฝากถึงท่านรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ครับ
บอกว่า ธรรมชาติสิ่งแวดล้อมป้าปณีอยากให้เห็นไงคือว่าสนับสนุนกลุ่มอย่างท่านเงี้ย
ครับครับ
ท่านก็มาสนับสนุนป้าอีกทีนึงไง
ครับครับ
ขอบคุณมาก
นี่ขอบขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะนายกก้มกราบคุณครูผู้สั่งสอนครูโขนละครกวีไทยมาเพลงมาฟังเพลงอีแซวกันสักนิดร้องพลาดร้องผิดฉันต้องขออภัยจะขอกล่าวเป็นกรตอนสำคัญจะกล่าวถึงคำฝันเมืองอ่างทองไทยมีพระสมเด็จเกศชัยโยมีหลวงพ่อโตที่ว่าองค์ใหญ่ อีกทิกวีระไทยใจข้าหารอยู่เมืองวิเศษชัยชาญหน้าด่านไทยตุ๊กตาชาววังอยู่ที่บางเสด็จฝีมือวิเศษเลิศก็วิไล โด่งดังจากสารอยู่ที่บ้านโพทองถิ่นฐานทำกรองอยู่ป่าโมกยังไงทั้งป่าโมกโพทองเป็นเมืองสองพระนอนใครมาขอพรพระจะคุ้มภัยโอ้ยเหนื่อยพอ
ว้า
มีไปอีกนิดนึง
ว
<laughs> ไม่ไหว
เยี่ยมเยี่ยมครับ
ป้าไม่ได้ร้องมานานแล้วแหละ